คอลัมน์คนปลายซอยนะครับ จากนักคิดนักเขียนคอลัมนิสต์อาวุโสของทาง thaipost กันนะครับ นั่นก็คือคุณเปลวสีเงินนั่นเองครับนะวันนี้คุณเปลวสีเงินนะครับนะฮะชัดเจนมากเลย
ครับ
ว่าน่าคิดถึงคุณชัชชาติเอ
<laughs> ช่วงนี้คิดถึงบ่อยด้วย
อ คิดถึงนะชัดคุณชัชชาตินะก็เลยใช้นะชื่อบทความวันนี้บอกว่าตรงไหนปัญหาชัชชาติเออนะครับไปดูรายละเอียดกันนะครับ
ครับ ครับ
คุณเปลวสีเงินครับเริ่มต้นบอกว่าเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพดูท่าฟ้า ฝนฟ้าจะอำนวย ลากยาวเป็นเรื่องรามเกียรติ์บวกสามก๊กไปจนถึงปลายปี ฉะนั้นไม่เพียงกทมและปริมณฑลทั้งเหนือ อีสาน กลาง อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เตรียมเสบียงกรัง ข้าวปลาอาหารแห้ง สัตว์เลี้ยง และข้าวของเงินทองกันไว้ให้พร้อม นั่นแหละดี เฉพาะในกทมนะ ผมไม่ห่วงหรอก ใช่ว่าจะไม่ท่วม แต่ที่ไม่ห่วงเพราะกทมมีมนุษย์วิเศษผู้แข็งแกร่งในปฐพีเป็นผู้ว่า ลองถึงขั้นรับประกันตัวเองตอนหาเสียงว่า ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าอาสามาเป็นผู้ว่า ฉะนั้นผมหมดห่วงเรื่องน้ำท่วมกทม ถ้าท่วมแล้วเขาทำไม่ได้อย่างที่พูดคำพูดมันจะกลายเป็นคำโม้ผสมขี้ฟันล้วนๆแล้วเขาจะตากหน้าดูดขี้ฟันตัวเองอยู่ได้อย่างไร คืนอยู่อย่าว่าแต่เสียคนเลยในเชิงเปรียบเทียบชาวบ้านเขาเปรียบว่าเสียถึงหมาขนาดนั้นเลย แต่ตอนนี้ผมชักหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะเพราะเดินในซอยแถวบ้านไปตลาดปกติมีนักเลงคุมอยู่สี่ห้าตัวมันปรี่เข้ามาแต่ผม เป็นผู้ชำนาญการเรื่องหมาจึงใช้ความสงบสยบเสียงแห่เพราะตอนเป็นเด็กเคยถูกไล่งับพอจมูกมันชนก้นเย็นแวบ ผมโจรโครมลงท้องร่องสวนเลย ทีหลังเลยได้วิชาเห็นหมาที่ไม่สีกันก็อย่าไปจ้องตามันทำเป็นใจดีสู้หมาแล้วเดินไปเรื่อยๆอย่างดีมันก็แค่แห่แห่วิ่งไล่สักพักเมื่อเราไม่สนมันก็หยุด แต่ถ้าเราหยุดหันหน้าไปจ้องมันมันโดดฟัดเลย หมานี่ศักดิ์ศรีมันสูงนะ การจ้องตาสบตาถือเป็นการท้าทายทำนองมึงแน่เหรอเอากับกูไหมประมาณนั้นฉะนั้นเราอย่าไปฟัดกับหมาสู้มันไม่ได้หรอกยอมยอมให้เกียรติมันบ้าง ที่เล่านี่ก็คือจะบอกว่าสี่สาห้าวันที่ฝนตกหมาในซอยมันดูหงอยๆเจอแล้วหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงไม่เห่าเสียงดังเหมือนตอนเดือนพฤษภามีแต่เสียงงืดงืดงืดเหมือนหมาหนาวฝนนะครับอันนี้พูดถึงหมาเลยนะฮะ
ครับ
ครับเรื่องฝนเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะผมจำที่ผู้ว่าชัชชาติท่านขมงโฉงเฉงตอนหาเสียงได้แต่คงเก่งเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์กับด้านไลฟ์สดศาสตร์แค่นั้นจริงๆส่วนด้านบริหารงาน และการบริหารบุคคลรวมทั้งด้านอุทกศาสตร์คงไม่เป็นประสาเลย ฝนตกขนาดนี้ไม่ท่วมก็แสดงว่ากรุงเทพนั้นตั้งอยู่บนยอดเขาหิมาลัย ฉะนั้น น้ำท่วมขังกทมรอระบายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ไม่ว่าคนไหนมาเป็นผู้ว่ากทมผมก็ไม่ตำหนิอะไรถ้าทำได้ระดับผู้ว่าอัศวิน สมัยคุณอัศวินเป็นผู้ว่าฝนตกน้ำก็ท่วม บางจุดไม่กี่ชั่วโมงก็แห้ง บางจุดแถบชานเมืองถ้าตกกลางคืนตอนเช้าก็แห้งแล้ว แต่มาถึงชัชชาติที่คุยว่าศึกษางานกทมมาสองสามปี พูดครอกน้ำไหลไฟดับรู้หมดทุกซอกที่ซ่อนเร้นและทุกปัญหากทมแค่เจอฝนกลางพรรษาเข้าหน่อยขอโทษสภาพเหมือนหมาหลงกลางฝนไปไม่ถูกทำไม่เป็นเงอะงะงงงันได้แต่โทษนั่นโทษนี่เหมือนเอาหนังผีกับหนังผู้แข็งแกร่งในปัตตภีมายำเป็นม้วนเดียวกัน เพราะสภาพนี้แหละเสียงด่าชัชชาติขี้โม้จึงกลบเสียงอวยชัชชาติโลกสวยแดงส้ม กองอวยที่ออกมาแก้ตัวให้ให้ชัชชาติว่าถูกวางยานั้น ผมจะบอกว่าวางไม่วางช่างมันคุณเปลวบอกว่าแต่พวกมึงวางถุงกาวก่อนดีไหม
อืมครับ
เหตุที่เสียงด่ากลบเสียงอวยแม้กระทั่งคนเคยอวยมาก่อนนั่นเพราะอะไรรู้ไหม หลักๆก็คือไม่ใช่เพราะน้ำท่วมแต่เพราะหมั่นไส้ โม้แล้วทำไม่ได้ทั้งการบริหารงานที่ไม่เป็นทั้งสับปะรดทั้งบักนัด เคยหวังสูงเอาไว้แต่เอาเข้าจริงต่ำมาตรฐานถึงขั้นติดลบ มีที่ไหนในโลกขนาดผู้รักษาการตำแหน่งนายกพลเอกประวิตรโทรไปหาด้วยความห่วงใยเพราะมองเห็นว่าอุบัติภัยธรรมชาติจากฟ้าฝนหนักแน่กทม มีแผนรับมือแล้วหรือยังขาดเหลือเครื่องมือเครื่องไม้อะไรต้องการเอาทหารไปช่วยยังไงก็ให้รีบประสานรีบบอกจะได้ช่วยกัน หน่อยเนี่ยไอ้กองอวยดันเอาไปเบิ้ล รัฐบาลมาอิงชัชชาติซะงั้น สรุปแล้วทั้งคณะตั้งแต่ผู้ว่าตัวรองตัวอะไรต่อมีอะไรที่ตั้งเข้าไปเป็นทีมแดงส้มผสม เอ็น จี โอ บริหารล้วนเป็นงาน ล้วน งานเป็นตรีเซลฟี่เป็นโทโม้เป็นเอก และโพสต์แซะพลเอกประยุทธ์ออกไปเป็นระดับอภิมหาศาสตราจันไรศาสตร์แทบทั้งทีม นี่แค่ฝนตกระดับทดสอบยังไม่เป็นประสา แล้วตกตุลาพฤศจิกา ตามที่ผู้ชำนาญทางฟ้าฝนเขาเตือนจะหนักกว่านี้มรสุมคลุ้มคลั่งทั้งน้ำเหนือมาน้ำป่าหลากน้ำทะเลหนุน คนกรุงไม่ต้องหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนเขาทองกันนั่นหรือ บิ๊กป้อมเห็นอย่างนั้นก็เถอะลึกๆแล้ว ยังมีวุฒิภาวะนักบริหารสมกับเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้มองการไกลเมื่อวาน สิบสี่ กันยายนเหมือนผู้ปกครองจูงมือลูกไปเข้าโรงเรียนท่านต้องออกไปดูพื้นที่ชานเมืองเองเอาของไปแจกชาวบ้าน และเท่าที่ฟังท่านตั้งประเด็นซักถามชัชชาติที่กลางแผนที่รายงานท่านถามเข้าจุดเป๊ะๆในเสียงถามต่อหน้าสาธารณชนนั้น บิ๊กป้อม มีศิลปะในประเด็นที่ถามแฝงไว้ซึ่งการตำหนิในการทำงานของชัชชาติแต่เคลือบไว้ด้วยการไว้หน้าต่อสาธารณชนนะบิ๊กป้อมก็พูดว่าอย่างนี้นะครับมีปัญหาก็ให้ไปไปปรึกษาหัวหน้าเขตเขาคุณเปลวบอกว่าตายตายตายแบบนี้ตายเลย เท่ากับบอกว่าหนึ่ง ชัชชาติไม่มีวิสัยทัศน์ในการบริหารคน สอง ชัชชาติไม่ได้รับการยอมรับและการร่วมมือในการทำงานกับหัวหน้าเขตแต่ละเขต สาม ชัชชาติยังหลงตัวและงมงายกับเสียงอวยพรของพวกแดงส้มและ เอ็น จี โอ ที่ต่างสมประโยชน์กันมาตลอด สี่ ชัชชาตินึกว่าการจัดอีเวนต์คือผลสำเร็จของคนเป็นผู้ว่า ห้า ชัชชาติไม่รู้จริงเรื่องกายภาพกทมและปัญหาของกทมเลยจึงสั่งงานไม่ถูกและทั้งไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่เขต หัวหน้าเขตแต่ละเขตนั้นถ้าไม่เคี่ยวจริงไม่ได้เป็นหรอก ดังนั้นเมื่อชัชชาติยกโขยงเข้ามาในเชิงพวกข้าคนรุ่นใหม่ตั้งเป้าเป็นปฏิปักษ์กับพวกเขาเขาจึงทำแค่ตามหน้าที่เพราะพวกเขารู้ดีเจอฝนตกน้ำท่วมสั่งงานไม่เป็นก็เจ๊งแล้ว ซึ่งก็จริงไม่มีใครโทษแต่ละเขตทั้งหมดยักลงต่ำที่ผู้ว่าคือชัชชาติคนเดียว ไอ้กองอวยพยายามช่วยเบี่ยงกระแสโทษชัชชาติไม่ได้ ต้องไปโทษรัฐบาลโน่นน้ำท่วม หกเดือนยังเละเหลวเป๋ว ผันเงินแก้น้ำท่วมไปเป็นเงินท่องเที่ยวอ้างสัมมนากันขนาดนี้แล้วอีกสามปีหกเดือนเห็นทีจะต้องไปจองคอนโดใต้เมืองวาดาขออภัยใต้เมืองบาดาลไว้ล่วงหน้าสักยูนิตแล้ว คุณเปลวบอกนะครับว่ากายภาพกทมเท่าที่ผู้ว่าอัศวินทำไว้ทั้งด้านความเป็นระเบียบไม่ปล่อยปละให้พ่อค้าแม่ขายยึดทางเท้าทำเละเทะทั้งด้านความสะอาดและด้านบริหารน้ำท่วมยังพอให้ชัชชาติเกาะผลงานเขากินได้อีกสักพักฉะนั้นในช่วงเกาะผลงานเขากินนี้เอาเวลาไปปรับทัศนคติกับระดับผู้บริหารเขตเรียนรู้ปัญหาพื้นที่จากเขารู้จักคำว่างูดินงูเจ้าถิ่นไว้บ้างเพื่อจะได้รับความร่วมมือในการทำงานในแต่ละเขตไม่ใช่เพื่อเสริมบารมีผู้ว่าหรอกหากแต่ว่า หากพ่อพวกเทวดาแดงส้มเหาะเหล่านี้ไม่ยอมเห็นหัวหน้าไม่ยอมเห็นหัวเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เดือดร้อนโดยตรงก็คือชาวบ้านในแต่ละเขตนั่นแหละ สภากทมซึ่งเป็นสภาสกแดงส้มรู้สึกรู้สาอะไรกับปัญหาพื้นที่บ้างเข้าไปแล้ว งานแรกเอางบมาหารแบ่งกันสนุกสนาน อย่าให้มันเข้าตำราโกงเอามาแบ่งกันในยุคสภาเบ็ดเสร็จระบอบทักษิณให้มันเร็วนัก สรุปแล้วเรื่องปัญหาฝนตกน้ำท่วมในกทมตอนนี้ เป็นสัญญาณบอกว่าไว้ใจผู้ว่าชัชชาติกับทีมบริหารไม่ได้ รัฐบาลต้องลงมาคุมแผนใหญ่รับมือสองเดือนข้างหน้าเองแล้ว ปล่อยชัชชาติน่ะชัชชาติไม่พังหรอกเพราะเขาหนา รัฐบาลนั่นแหละ เมื่อประชาชนเดือดร้อน เขาก็จะด่ารัฐบาล และพวกแดงส้ม ก็จะสร้างกระแสผสมถล่มด่านายกประยุทธ์ เออรู้แล้วใช่ไหม เรื่องแปดปีนายกเมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญกำหนดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือลงมติและนัดอ่านคำวินิจฉัยแล้วในวันศุกร์ที่สามสิบกันยาเวลา สิบห้านาฬิกา ก็รอฟังก็รอฟังวันสิ้นเดือนนะ ถ้าถามว่า ผลจะออกมาเช่นไรคุณเปลวบอกว่าเอางี้ ฟังสิฟังตอนนี้เพื่อไทยเขาว่าไงกัน ถ้ามั่นใจว่าแปดปีนับจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลุงตู่เสร็จแน่เขาก็จะเงียบกระดิกตีนรอฟัง แต่นี่กลับตะโกนให้ลาออกไปเองแบบนี้หมายความว่าไง ง่ายกว่าตัวเลขในขันน้ำมนต์เจ้าพ่อศรีสุดโธซะอีกนะครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยคุณเปลวสีเงินนะครับ